สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศจากทีมข่าวคุณภาพนะครับรวบรวมไว้ที่นี่นำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้เช่นเคยคุณผู้ชมมีหลากหลายประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นความเคลื่อนไหวต่างๆทางสังคมไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมรวมถึงภาคประชาชนนะครับเศรษฐกิจการเมืองต่างๆศิลปวัฒนธรรมประเพณีรวมไปถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ของเราก็จะลงพื้นที่ทำข่าวต่างๆเพื่อหยิบยกขึ้นมานำเสนอเป็นกระบอกเสียงในการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆให้ดีขึ้นครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ
รัฐมนตรียุติธรรมแถลงผลการจับกุมยาเคตามีนจำนวนมากในที่สุดในประวัติศาสตร์ สิบเอ็ดจุดห้า ตันมูลค่ากว่า สามหมื่น ล้านบาทในโกดังสินค้าในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเผยเป็นของนักค้ายาเสพติดข้ามชาติซึ่งต้นทางการผลิตอยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำโดยขณะนี้กำลังติดตามตัวผู้ต้องสงสัยและบุคคลสัญชาติไทยจำนวนสองรายและทำการสืบทราบในกระบวนการตรวจสอบยึดทรัพย์สินต่อไปนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการปส นายวิชัยไขมงคลเลขาธิการปปสพลตำรวจตรีชาคริตสวัสดีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราพันตำรวจเอกกิตติสันชนะผู้กำกับสภ.บางปะกงร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมตรวจยึดยาเคตามีนจำนวน สิบเอ็ดจุดห้า ตันภายในโกดังสินค้าเลขที่ เก้าสิบเอ็ด หมู่ที่ หก ตำบลท่าข้าม อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราสืบเนื่องด้วยสำนักงานปปส.ได้ทำการสืบสวนเคสการลักลอบเคตามีน สามร้อย กิโลกรัมส่งไปที่ไต้หวันจากการสืบสวนพบโกดังที่ทำการบรรจุเคตามีนนั้นอยู่ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราจึงได้ประสานกับผู้เช่าโกดังปปส.ภาคสองเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรบางปะกงและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเพื่อดำเนินการตรวจสอบภายในโกดังและร่วมกันเก็บรวบรวมพยานหลักฐานและข้อมูลต่างๆภายในโกดังโดยความร่วมมือของหลายภาคส่วนทั้งไทยและต่างประเทศมาสู่การเข้าจับกุมในครั้งนี้ในเบื้องต้นมีการจับกุมกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดได้ในประเทศไต้หวันและมีการยอมรับสารภาพว่ามียาเคตามีนอีกจำนวนมากซุกซ่อนอยู่ในโกดังในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการปส.จึงได้นำกำลังเข้าตรวจค้นและตรวจยึดของกลางจำนวนดังกล่าว นายภูสิทธิ์รัตนกุล เสรีเรืองฤทธิ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ และนายพิชัยเมืองมัจฉา พาณิชย์จังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยคณะได้ร่วมกันลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์ราคารับซื้อผลผลิตที่สำคัญทางด้านการเกษตรของจังหวัดพิจิตรที่มีผลผลิตข้าวเป็นสินค้าสำคัญ โดยได้เดินทางไปที่โรงสีร่วมเจริญสองไร่ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ตำบลวังตะพู อำเภอมัวบางมูลนากจังหวัดพิจิตร โดยได้รับการต้อนรับจากนายบรรจง ตั้งจิตวัฒนากุล อุปนายกสมาคมโรงสีข้าวไทย นางมิ่งขวัญ พุกเปี่ยม เจ๊หนิง ประธานชมรมโรงสีข้าวจังหวัดพิจิตร ซึ่งจากการลงพื้นที่ครั้งนี้พบว่าเกษตรกรเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวหอมมะลินอกพื้นที่นำมาขายให้กับโรงสี แต่ยังมีปริมาณไม่มากนัก โดยนายบรรจง ตั้งจิตวัฒนากุล อุปนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยได้เปิดเผยถึงสถานการณ์ราคาข้าว ว่าราคารับซื้อข้าวหอมมะลิปีนี้ราคาต่ำกว่าปีที่ผ่านมาเกือบ สองพัน บาทต่อตัน แต่ถือว่าราคารับซื้อข้าวหอมมะลินอกพื้นที่จังหวัดพิจิตรให้ราคาสูงกว่าหลายจังหวัดในภาคเหนือ ส่วนปริมาณผลผลิตปีนี้ลดลงนิดหน่อยแต่มีปริมาณใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา ส่วนคำถามที่ว่าสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกา และภายในประเทศจะส่งผลต่อราคาการรับซื้อการซื้อขายข้าวหรือไม่นั้น นายบรรจง อุปนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยยืนยันว่าช่วงนี้ไม่มีผลกระทบ แต่อยากเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากทางรัฐบาล เรื่องไฟแนนซ์หรืออัตราดอกเบี้ยเงินกู้ธุรกิจ เพื่อใช้รับซื้อข้าวจากชาวนาว่าอยากให้รัฐบาลเพิ่มความช่วยเหลือเพื่อให้เกิดสภาพคล่องกับนักธุรกิจค้าข้าว เพราะการดำเนินการของโรงสีเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเกษตรกรและฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ไร่ได้สองร้อยหกสิบ
ชื่อ สุมิตาการกล้าดีกว่า
ทำนากี่ไร่ครับ
สิบไร่
ปีนี้ได้ข้าวกี่เกวียน
สองร้อยหกสิบถัง ได้น้อยมากเลย
ก็ตกไร่ละ
ยี่สิบหกถัง
ได้ยี่สิบหกถังวัน
ครับ
วันนี้ขายได้เงินเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ได้สองหมื่นสี่
ขาดทุนไหม
ขาไม่มีน้ำมันมีจนก็อยู่จากรัฐบาลนะครับที่ว่าจะได้ชดเชย ค่าชดเชยจากรัฐบาลแล้วก็หรือว่าส่วนต่างอะไรเนี่ย
ผลผลิตข้าวพอๆกับปีที่ผ่านมาครับ ส่วนราคาต่ำกว่าปีที่ผ่านมาประมาณ สองพัน บาท
ปีนี้ภัยแล้งไม่มีผลกระทบต่อปริมาณข้าว
ช่วงหลังพอดีฝนมาก็ได้ข้าวบ้างครับ
เราคิดว่าสถานการณ์การเมืองระดับชาติก็คือเปลี่ยนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากับการเมืองไทยจะมีผลต่อราคาข้าวไหมครับ
อันนี้คงไม่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องข้าวครับ ส่วนสำคัญเรื่อง สภาพคล่องของโรงสีเรียนท่านผู้ตรวจและผู้เกี่ยวข้องว่าควรจะ เรื่องไฟแนนซ์เรื่องสถาบันการเงินเนี่ยทุกครั้งเคยช่วยเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วให้เราจ่าย สามสิบ แต่ครั้งนี้อาจจะให้แบงค์ช่วย สัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้สภาพคล่องดีขึ้นแล้วก็ยกระดับราคาข้าวได้
ครับที่คณะกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับได้ออกประกาศมานะครับ ราคานะครับสำหรับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทเศษ นะครับข้าวเจ้านะครับที่จะได้รับชดเชยส่วนต่างนะครับก็ หนึ่งพัน สองร้อยยี่สิบสอง บาท นะครับก็คือมีสองชนิดเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรก็รอดูในส่วนของหนังสือรับรองเกษตรกร
นางจำเนียรจุนแก้วอายุ ห้าสิบสอง ปี เจ้าของอู่ซ่อมสีรถยนต์ ตั้งอยู่ซอยเหมทานนท์ เขตเทศบาลเมืองจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยบรรดาญาติๆเดินทางไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกระบี่เพื่อร้องขอความช่วยเหลือขอให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกระบี่ช่วยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตามหาสามีชื่อว่านายสนั่นชูจันทร์อายุ สี่สิบสี่ ปีบ้านเดิมอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยหายตัวไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมเวลากว่าหนึ่งปีหลังจากไปแจ้งความคนหายไว้ที่สภ.เมืองกระบี่แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมของสามีว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่นางจำเนียรกล่าวว่าหลังจากที่ตนเลิกลากับสามีเก่าก็ได้มาพบรักใหม่กับนายสนั่นอยู่กินกันมา สิบแปด ปีแต่ไม่มีลูกด้วยกันและไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งกันในครอบครัวทุกคนรักใคร่กันดีโดยสามีใหม่มีหน้าที่เป็นช่างสีที่อู่และเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ช่วงบ่ายสามีก็ได้ขับรถจักรยานยนต์ออกไปจากอู่ซึ่งไม่ได้บอกว่าจะไปไหนหลังจากนั้นก็ไม่กลับมาที่อู่อีกเลยทุกคนช่วยกันตามหาพร้อมกับโพสต์ลงในสื่อโซเชียลตามหาคนหายและไปแจ้งความที่สภ.เมืองกระบี่แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีเบาะแสของสามีรวมเวลากว่าหนึ่งปีจึงได้ตัดสินใจเดินทางไปที่ศูนย์ดำรงธรรมช่วยตามหาอีกแรงหนึ่งเพื่อจะได้เบาะแสของสามีบ้างเพราะคิดถึงมากจนถึงตอนนี้ตนเองยังคิดว่าสามีนั้นยังมีชีวิตอยู่และหากสามีรับรู้ก็ขอฝากบอกผ่านสื่อว่าถึงจะไม่กลับมาหาตนเองก็ไม่ว่าแต่ขอให้กลับไปหาแม่บ้างเนื่องจากแม่แก่แล้วและบ่นคิดถึงตลอดเวลา เจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่นำโดยร้อยตำรวจเอกสรายุทธอังสุภานิชหัวหน้าชุดปราบปรามโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่เข้าตรวจสอบบริเวณชายป่าสวนยางภายในซอยร่มใจพัฒนาหมู่ที่สามตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตรงข้ามโครงการก่อสร้างหมู่บ้านแห่งหนึ่งพบรถยนต์สองคันถูกนำมาจอดทิ้งไว้ในสภาพที่ฝุ่นจับหนาทึบคันแรกยี่ห้อเชฟโรเลตแคปติว่าสีบรอนซ์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่แผ่นป้ายแสดงการเสียภาษีระบุป้ายทะเบียนกไก่ชชิงสองศูนย์ศูนย์แปดราชบุรีแต่เป็นป้ายภาษีปลอม และถูกถอดเครื่องยนต์ออกและภายในรถอยู่ในสภาพถูกชำแหละแยกชิ้นส่วนกองอยู่ในรถอีกคันเป็นรถเก๋งยี่ห้อ Honda Civic ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่ป้ายเสียภาษีระบุทะเบียนกไก่ททหาร เก้าสามห้าสี่ สงขลาและปลอมเช่นเดียวกันน่าจะกำลังเตรียมชำแหละแยกชิ้นส่วนเช่นกันจากการสอบสวนชาวบ้านละแวกนั้นบอกว่าช่วงตีสามเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงลากรถยนต์และเครื่องรถยนต์มาจอดทิ้งไว้บริเวณดังกล่าวและจากการตรวจสอบรอยลากพบว่าสิ้นสุดที่บริเวณหน้าโกดังแห่งหนึ่งในซอยร่วมใจพัฒนาหนึ่งซึ่งโกดังแห่งนี้ตำรวจชุดปราบปรามจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่เคยตรวจยึดรถยนต์เก๋งยี่ห้อ Mazda รุ่น Mazda สาม สีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนมาแล้วหนึ่งคันและมีที่มาที่ไปไม่ถูกต้องเหมือนกันจึงเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกัน ศูนย์วิทยุเมืองนครนายกได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีน้ำมันเครื่องไหลลงพื้นที่ถนนทำให้รถจักรยานยนต์นั้นล้มกว่าสิบคันทั้งรถยนต์ลื่นไหลขึ้นฟุตบาทชนป้ายบอกทางและชนเสาไฟฟ้าบริเวณถนนสุวรรณสอนขาเข้าตัวเมืองนครนายกตรงข้ามสถานีขนส่งศรีเมืองหลังเก่าพันตำรวจโทวินัยมองเชิงสารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายกจึงได้ไปยังที่รับแจ้งและกู้ภัยสว่างอริยนครนายกพบเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังฉีดน้ำล้างคราบน้ำมันเครื่องที่ไม่ทราบว่ารถยนต์คันไหนมาทำรั่วไว้สู่พื้นถนนจึงก่อให้เกิดรถล้มหลายคันและรถยนต์ชนป้ายและชนเสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายเจ้าที่จึงได้เก็บข้อมูลหลักฐานและจะดำเนินการต่อไปจากการบอกเล่าของนายชัยยุทธคมคายอายุสี่สิบปีคนขับรถยนต์นิสสันสีดำทะเบียนกไก่จจานสี่แปดศูนย์หนึ่งนครนายกเล่าว่าตนเองขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุพบเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังฉีดพื้นถนนส่วนตนไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำล้างถนนเพราะน้ำมันรั่วเพราะเป็นเหตุให้รถของตนลื่นไถลไปฟุตบาทชนป้ายบอกทางได้รับความเสียหาย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ห้องประชุมสงฆ์ธนาพิทักษ์มทรธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพโดยห้างแว่นท็อปเจริญพร้อมด้วยนายแพทย์นพวุฒิกลีพรชัยศักดิ์กรรมการบริหารห้างแว่นท็อปเจริญร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยร่วมกิจกรรมลงพื้นที่เพื่อตรวจสายตาตรวจสุขภาพดวงตาและประกอบแว่นใหม่ฟรีให้แก่ผู้สูงวัยในพื้นที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีโดยทีมผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาและเครื่องมือครบครันจากห้างแว่นท็อปเจริญเพื่อสนองพระราชประสงค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์ประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยโดยมีผู้สูงวัยที่มีอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปเข้ารับบริการจำนวน สี่ร้อย คนภายในงานยังได้รับเกียรติจากผู้แทนมูลนิธิสงเคราะห์ของสภากาชาดไทยผู้แทนกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการและเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ภายใต้การอำนวยการของพลตรีบุญศิลป์ พาดกลาง ผู้บังคับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พันเอกพิทักษ์พล ชูศรี ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง กองบังคับการเฉพาะกิจทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวในพื้นที่บ้านม่วง ตำบลบ้านเหล่า อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ว่ามีนายอ้นและพวง มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และจำหน่ายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่ บ้านม่วงหมู่ที่ แปด และพื้นที่ใกล้เคียง เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการร่วมการวางแผนเข้าจับกุมครั้นเมื่อถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบนายทรงยศคงมั่น และนายณเรศคนขยัน อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บ้านม่วงหมู่ที่ แปด ตำบลบ้านเหล่า อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร เมื่อนายทรงยศเห็นเจ้าหน้าที่ได้ทำการกระโดดจากชั้นสองของตัวบ้าน วิ่งหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว อาศัยความมืดและความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปได้ เจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจพบโดยรอบบริเวณบ้าน ผลการตรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาคือนายนเรศคนขยันบ้านเลขที่ สิบสี่ หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านม่วง ตำบลบ้านเหล่า อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร หรือนายอ้น พร้อมของกลางยาบ้า ห้าร้อยสามสิบสอง เม็ด ยาไอซ์จำนวน ยี่สิบสองจุดแปดสาม กรัม และกัญชาแห้งจำนวน สี่จุดหกสาม กรัม เจ้าหน้าที่จึงนำตัวนายอ้นไปตรวจสารเสพติดในร่างกาย พบปัสสาวะเป็นสีม่วง จากการสอบถามอีกหนึ่งคนที่หนีไป คือนายทรงยศคงมัน โดยจะทำการออกหมายจับต่อไป ที่โรงพยาบาลสตูล อำเภอเมือง จังหวัดสตูล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์ และองค์ประธานกรรมการ มูลนิธิชัยพัฒนา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องช่วยหายใจพระราชทานจำนวนหนึ่งเครื่อง แก่โรงพยาบาลสตูล เพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ในการรักษาผู้ป่วยเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยงบประมาณจากมูลนิธิชัยพัฒนา กองทุนชัยพัฒนา สู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆโดยนายเทิดศักดิ์บุญยขจร รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ได้ทำพิธีส่งมอบเครื่องช่วยหายใจพระราชทาน แก่โรงพยาบาลสตูล โดยมีนายสักการะกปิลการ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล และแพทย์หญิงวันธนาไสงาม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสตูล เป็นผู้แทนรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พลโทวิโรจน์เกิดแสง ผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ นำคณะนักศึกษาหลักสูตรป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบสาม และหลักสูตรของสถาบันต่างๆ อาทิหลักสูตรเสนาธิการทหารบก หลักสูตรเสนาธิการทหารอากาศ หลักสูตรวิทยาลัยการทัพบก หลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคง สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ คณะพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองบัญชาการกองทัพไทย รวมถึงคณะนายทหารจากมิตรประเทศเดินทางเข้ามาศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดสระบุรีและงานด้านการทหารของกองทัพบกเหล่าทหารม้าจากนั้นคณะนักศึกษาได้ขึ้นรถบัสเพื่อจะเดินทางไปยังสนามยิงปืนใหญ่ รถถังเปรมติสูรานนท์เพื่อชมการสาธิตการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์การปฏิบัติการทางทหารของหน่วยรบทหารม้าอาทิการรบทางยุทธวิธีการใช้อาวุธบนหลังม้าการใช้สัตว์บรรทุกต่าง การจัดแสดงยานรบในอดีตการจัดแสดงรถถังการจัดหน่วยทหารม้าในระดับหมวดรวมถึงการปฏิบัติการพิเศษทางภาคพื้นดินมีการรบด้วยรถถังซึ่งถือว่าเป็นเขี้ยวเล็บที่สำคัญของหน่วยกองทัพไทยของเหล่าทหารม้าซึ่งเหล่าทหารม้าเป็นเหล่ากำลังรบหลักเหล่าหนึ่งของกองทัพบกที่มีคุณลักษณะที่สำคัญสามประการคือมีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่มีอำนาจในการยิงที่รุนแรงมีอำนาจในการข่มขวัญสูงซึ่งลักษณะดังกล่าวทำให้เหล่าทหารม้าเป็นกำลังรบที่ทรงศักยภาพในการทำสงครามและป้องปรามและสามารถประกันความสำเร็จให้กับผู้บังคับบัญชาในทุกภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ร้อยตำรวจเอกอิทธิพลคำหอมสารวัตรสอบสวนสภ.คลองวานอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รับแจ้งเหตุมีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงมีผู้เสียชีวิตที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ชั้นเดียวสองคูหาในตลาดต้นเกตเปิดเป็นร้านขายโลงศพพวงหรีดและขายสินค้าเบ็ดเตล็ดริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ภายในร้านหน้าโต๊ะบัญชีพบศพนางกีรดานกทองหรือเจนารองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยทรายอายุห้าสิบหกปีอยู่บ้านที่เกิดเหตุนอนเสียชีวิตจมกองเลือด สอบสวนก่อนเกิดเหตุผู้ตายเปิดร้านขายสินค้าตามปกติจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบนายณัฐวุฒิพวงน้อยอายุสี่สิบสามปีลูกเขยขับรถกระบะโตโยต้ารีโวสีบรอนเงินทะเบียนบอยไม้ทอทหารสามเก้าห้าสองประจวบคีรีขันธ์ด้านหลังติดลูกกงจอดด้านหน้าร้านจากนั้นได้ชักอาวุธปืนจากเอวยืนบริเวณหน้าร้านแล้วใช้อาวุธปืนยิงใส่ผู้ตายที่กำลังยืนอยู่ด้านหน้าโต๊ะบัญชีจนล้มลงและเดินเข้าไปในร้านในระยะกระชั้นชิดเพื่อจ่อยิงซ้ำแต่นางสาวรัตติการสุทธิธรรมนุกูลอายุสามสิบสามปีบุตรของผู้ตายเป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุยืนขายสินค้าอยู่ภายในร้านเห็นเหตุการณ์จึงเข้าไปฉุดกระชากสามีพร้อมแย่งปืนแต่คนร้ายสะบัดจนหลุดและเดินเข้าไปใช้อาวุธปืนจ่อยิงซ้ำจากนั้นได้เดินออกจากร้านไปอย่างใจเย็นและขับรถกระบะหลบหนีไป สำหรับเหตุสลดใจดังกล่าวมาจากสาเหตุที่ผู้ตายได้นำลูกสาวที่อาศัยอยู่กินกันมากับคนร้ายกลับมาอาศัยที่บ้านหลังจากที่มีบุตรชายหนึ่งคนหลังไม่พอใจในพฤติกรรมส่วนตัวของลูกเขยเนื่องจากไม่ประกอบอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งทำให้ลูกเขยไม่พอใจมีการโพสต์ข้อความขู่ฆ่าแม่ยายผ่านทางเฟซบุ๊กของภรรยาทำให้ผู้ตายระมัดระวังตัวมาตลอดเวลาเลยซื้อปืนมาเก็บไว้เพื่อใช้ป้องกันตัวก่อนถูกยิงเสียชีวิตดังกล่าวล่าสุดบิดาของมือปืนได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.บ้านยางชุมตำบลหาดขามอำเภอกุยบุรี
ครับและทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่เกิดขึ้นที่ทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ของเราลงพื้นที่ทำข่าวนำข่าวสารมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ได้ผ่านทาง สี่ ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์นะครับช่องทางที่ สอง ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ช่องทางที่ สาม ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์และช่องทางที่ สี่ ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรายการสยามโฟกัสไทม์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ทำข่าวดีๆมานำเสนอต่อคุณผู้ชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ